แม่งสมสมชื่อจริงๆ HERE ก็คือที่นี่
อืม มุมเดียว
มุมไม่ย้ายไปไหนเลย
โหต้องบอกว่าสุดยอดว่ะ
เออ
แค่มุมเดียวแต่โคตรดี
Reaction HERE ไปดูกัน
Hey, Dad. Like you to meet Margaret.
Nice to meet you, Margaret.
โอ้ ทอม แฮงค์
Nice to meet you, Mister Young.
Time sure does fly, doesn't it?
Sure does.
Take a straight and stronger course to the corner of your life.
กลิ่นอายความคลาสสิกมาเต็มเลย
Make the white queen run so fast.
โอ้ Back to the Future ว่ะ
She hasn't got time to make you.
ว้าว
เฮ้ย
เอาตั้งแต่
ไดโนเสาร์
เออ เอายุคไดโนเสาร์เลย
เฮ้ยชอบว่ะ
His time is time in time with your time and his news is captured.
เรื่องมัน
Jeez!
โว้ว
Right here is where we want to be.
อืม feel good
You know, if you like,
ก็ลง เอ อ
you could spend the rest of the night here.
I could spend the rest of my life here.
This was our home.
ว้าว
โอ้
โอ้
We lived here.
ขนลุก
เออ โอ้โห
เรียวมาก
ถือว่า แม่งสมสมชื่อจริงๆ HERE ก็คือที่นี่
อืม
ใช่
เฮียมุมเดียว
มุมไม่ย้ายไปไหนเลยอยู่ที่มุมนี้มุม
<laughs> มุมเดียว
มุมเดียวแต่นำเสนอโคตรดีเลยนะ
เดียว
อืมอืม
จริงๆเออ
เออฮะ
อืมอืม
ไม่นำเสนอดีมากเลยตัดสลับแบบฟับฟับแต่แม่งอยู่ในมุมเดียวโหต้องบอกว่าสุดยอดว่ะ
อือฮึ ใช่ แล้วก็เป็นการกลับมาพบกับอ่าโรบินไรท์กับอ่าทอมแฮงค์ที่เคยเล่นร่วมกันตั้งแต่อ่า
ทอมแฮงค์
Forrest Gump เออแล้วก็ได้บูมกับเซเมคิสโรเบิร์ตเซเมคิสที่แบบว่าเป็นแบบโหเจ้าพ่อหนังคลาสสิกอะ
ฟอเรสต์กัมใช่ ใช่ อืมอืมอืม
ไม่ว่าจะเป็น Back to the Future Castaway อื้อหือเรียกได้ว่าเรื่องนี้แบบน่าสนใจมาก
ใช่อ่าใช่ใช่
น่าสนใจ
ๆ เออ
แค่มุมเดียวแต่โคตรดี
เดี๋ยวไว้รอ trailer ต่อไปว่าเป็นยังไง
อ่าอ่าอ่า
โอเคครับ อันนี้ให้คะแนนกันหนึ่งสองสามห้า
นะ
ห้าเลย
สี่
คะแนน
Laa lope ดูทุกเรื่อง